ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเหมือน ยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์นะครับพี่น้อง FC วันเสาร์พี่น้อง FC หาออกหาเที่ยว วันหยุดเนาะพี่น้อง FC เนาะ เอาเซียนนาดีก็สิมาลงตัวเลขแนวทางคือเก่านะครับพี่น้อง FC รอบนี้ก็คือลาวพัฒนาชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง FC ครับ จังค่อยสิ คัด ตัดชุดบนชุดล่างออกให้พี่น้องเฮานะครับคลิปที่แล้วนะครับเซียนนาดีก็ลงให้พี่น้องเฮาแล้วก็คือบนอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่น้อง FC มันเป็น ชุดละ จักคู่นะเซียนนาดีลงให้พี่น้องเฮามือ รอบเสาร์เนาะครับเนาะ อันนี้ ล่างอย่างเดียวนะครับพี่น้อง FC ครับรอบที่แล้วนะครับก็ รอบที่แล้วก็ บนอย่างเดียวนะครับมื้อเช้าเนาะครับเนาะพี่น้อง FC เซียนนาดีก็ลงให้พี่น้องเฮานะครับบนอย่างเดียว1 2 3 4 4 3 12อย่างละ12คู่นะครับพี่น้อง FC บนก็12คู่ล่างก็12คู่นะครับ ครับก็คือ อันนี้บนลงแล้วนะครับเด้อพี่น้อง FC ยังล่างนะครับล่างเซียนนาดีสิลงสูตรล่าง ครับสูตรล่างก็มี12คู่คือกันนะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีสิ ลงแล้ว เป็น EP 2นะครับเราจังค่อยสิ ตัดนะครับตัดให้เหลือหน่อยคือเก่านะครับตัดให้เหลือหน่อยบางที่ตัวตัด ก็ออกนะครับ <coughs> บางที่ตัวตัดก็ออกบางที่ตัวเฮาคัดมา ก็บ่ออกก็มีนะครับ แต่ว่าในชุดเต็มนะครับเนาะมีแท้แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะนะครับเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดนะครับของเซียนนาดี มาพี่น้อง เฮาก็รอเบิ่งไปนำกันนะครับ <coughs> เพราะว่ารอบมื้อเช้าเนาะ เซียนนาดีก็ให้บนนะครับบนอย่างเดียววิ่ง3กับ4นะครับพี่น้อง FC รอบนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง FC บ่แม่นรัฐบาลไทยนะครับ ครับงวดประจำวันที่12นะครับวันจันทร์ที่12ขออนุญาตนั่งเขียนก่อนนะครับ เพราะว่ามันได้จับสมุดไว้เพราะมันล่มแห้งนะครับอยู่ท้องหน้า ครับอากาศหนาวเด้อพี่น้อง FC พี่น้อง FC ก็รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ครับรักษาสุขภาพของให้ดีนะครับมันหนาวแห้ง ถึงสิมีแดดอุ่นๆแต่ว่าก็อากาศ หนาวนะครับ ครับวันจันทร์ที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ 2567 ลาวพัฒนา เอาชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ครับสามารถแยกบนแยกล่างนะครับพี่น้องซี่ เพราะว่า ถ้าเขามีเวลาเฮ็ดนะครับเวลาคำนวณก็ เขาก็สามารถเฮ็ด ให้มัน วิเคราะห์ให้มันเปลี่ยนบนเป็นล่างได้เนาะพี่น้องซี่เพราะว่า เอาตามสูตรเนาะครับเนาะ ล่างอย่างเดียว เอาสายวิ่งสายรูดนะครับล่างนะครับวิ่งรูดนะครับ ครับวิ่งรูด0กับ1ครับพี่น้อง FC 0กับ1นะครับ <coughs> เอาธรรมะหลัก0เนาะพี่น้อง FC ก็จะมี 02 03นะครับพี่น้อง FC 04 05 06อย่าจมว่ามันหลายเด้อพี่น้อง FC ว่ามันเป็นสูตรเต็มนะครับ12 13นะครับ14 15 16 ครับตัวเลขมีอยู่ทั้งเบิดนะครับพี่น้อง FC 12 คู่นะครับ12 คู่ ครับล่างอย่างเดียวนะครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC จะเข้าใจว่าเซียนนาดีให้เบิดทุกตัวเด้อ ครับให้พี่น้องเฮา เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับว่าตัวเลขสำนักอื่นอาจารย์อื่นมาชนของเซียนนาดีบ่ ชุดเต็มนะครับมีโอกาสหลายเด้อพี่น้อง FC ครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC ว่าสิบ่หันกล้องให้พี่น้องเขาเห็นนะครับมันบ่มีสูตรให้เบิ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเซียนนาดี คัดลอกมาไว้แล้วนะครับ พี่น้องก็บ่ได้เห็นสูตรคือเก่าเนาะพี่น้อง FC เอามาเบิ่งมาชมนำกันครับพี่น้อง FC ครับวันจันทร์นะครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิขยายให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนนะครับ ครับวันจันทร์ที่12นะครับกุมภาพันธ์2567ลาวพัฒนาเซียนนาดีชุดล่างอย่างเดียวนะครับชุดเต็มเด้อพี่น้อง FC อันนี้สำหรับล่างนะครับพี่น้อง FC มีโอกาสไหลกว่าบนนะครับ ครับวิ่งรูด1กับ0นะครับ0กับ1นะครับพี่น้อง FC ครับจับคู่ก็มี02 03 04 05 06นะครับ07 12 13 14 15 16 17ครับพี่น้อง FC นี่คือชุดล่างอย่างเดียวนะครับลาวพัฒนานะครับ ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับล่อโค้งสุดท้ายนะครับมืออื่นนะครับหรือว่าพรุ่งนี้เนาะครับเนาะเซียนนาดีสิลง ให้พี่น้องเฮาตัดเหลือหน่อยๆคู่เนาะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณ อย่างละ4คู่นะครับ บนล่างนะครับ บน4คู่ล่าง4คู่ หรือว่าอาจจะอย่างละ2คู่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเซียนนาดี มีเวลามื้อแลงนะครับ จะ ตัดตัวเด่น มาลงให้พี่น้องเฮา ที่เซียนนาดีลงหลายคลิปนะครับก็เพราะว่า อยากให้พี่น้อง FC เฮาแคปหน้าจอไว้เถอะเบื้องนำนะครับ สูตรบนสูตรล่าง บนอย่างเดียวล่างอย่างเดียว อันนี้ EP 2นะครับพี่น้อง FC อันนี้ EP 2นะครับ ครับอันนี้รอบที่2นะครับพอยังไงพี่น้อง FC เข้าใจไง EP 2 EP แรกนะครับเซียนนาดีกับบนอย่างเดียวนะครับ ครับรอบนี้ก็ให้พี่น้องเฮ้านะครับแคปหน้าจอไปวิเคราะห์ ซอยกันได้พี่น้อง FC เอาไปวิเคราะห์เบิ้งหรือว่าได้สำนักอื่นอาจารย์อื่นมาเทียบเคียงใส่ของเซียนนาดีนะครับถ้ามี อยู่ในล็อกชุดนี้นะครับก็มีโอกาสถูกนะครับลาวพัฒนานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้า พอกันไหมนะครับโค้งสุดท้ายสวัสดีครับ